ยังไงเนี่ย
ทำไมถึงไฟดับ
ฮะ
พี่ทันมาพร้อมกับไฟดับอะโอ
ไม่
พี่พาพี่พาไฟดับมาด้วยปะเนี่ย
เออ
พี่พามาด้วยแต่สุดท้ายแล้ว เราไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วเขาเซอร์ไพรส์เรากลับ
เขาไฟเรากลับ
เมื่อกี้ก็บอกว่าไงนะ
รู้ไหมว่าน้องได้ยินเสียงน้องบอกว่าไงนะ
เฮ้ยเสียงพี่ซันเนี่ย
แล้วพี่ก็บอกว่าไม่ใช่เขาเขาแบบเปิดเทปหรือเปล่า
อืมเขาว่าไง
น้องบอกว่าผมอยู่กับพี่ผมมาเป็นปีผมจำได้
โอ้โห
อ่ะน้องบอกว่าไงในทีนึง
ฮะ
น้องบอกว่าไงนะ
ผมอยู่กับพี่ผมมาเป็นปีผมจำเสียงพี่เขาได้
พี่อะรู้หมดเหมือนว่าพี่อะมีลางนะแบบได้เปื้อนเปื้อนเลยป่ะไม่ได้เปื้อนนะ
ยังไม่เปื้อนยังไม่
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ไม่เห็นพี่เห็นอะไรพี่รู้อะไรมา
พี่มีความรู้สึกแค่ว่ากลัวน้องจะเดินมาแล้วเปื้อนอะไรหรือเปล่าตามตัวไง
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรปลอดภัยดีครบสามสอง
วันเกิดน้องครับ
อ่ะตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้ไฟดับ คือคือตอนตอนแรกที่ผมยังซันยังไม่มานี่คือ ไม่ดับนะแต่พอพูดเหมือนเจ้าที่เขารำคาญเสียงหรือเปล่าไม่รู้ ไฟก็ดับเลย
โอ้โหเลยดับเลย
แต่ไม่เป็นไรครับแม่แม่เขายังใจสู้มีการจุดเทียนแก้ปัญหากินข้าวรอไปก่อน
ใช่ เออ
เป็นอีก feel หนึ่งเหรอของงานวะ
เป็นชั่วโมงลูก
ชั่วโมงนึง
ชั่วโมงเลยเหรอ
ชั่วโมงหนึ่งก็เลยแก้ปัญหาด้วยการให้กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวขอสปอตไลท์สปอตไลท์มาแล้วก็ถ่ายรูปก็พอไฟมาปุ๊บก็ร้องเพลงทีเดียวเลย
อ่า อ่า
ถ่ายรูปรับอะไรให้จบก่อนเลยเนาะ
โอเคครับ
โอเคอันนี้ไฟดับนะคะทุกคน ไฟดับนะคะทุกคน